สวัสดีครับ อันนี้บ่อสาธิต แล้วก็ตัวอย่างนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงหอยขมยักษ์ นะครับ แล้วก็ถามแล้วก็กังวลเรื่องอาหารนะครับ ผมก็เลยทำเป็นตัวอย่างว่าบ่อปูนแบบนี้นะครับ ปิดโรงเรือนให้ร่มเย็นนะครับ ให้มีแสงสว่างเข้าได้ แต่คนเข้าไม่ได้นะครับ มีประตูเข้าออกแล้วมีกล้องวงจรปิดนะครับ ประเด็นหลักก็คือว่าทำไมผมถึงเอาลูกปลามาให้ด้วย เพราะบางคนบอกว่าลูกปลาน่าจะมา รบกวนลูกหอยนะครับ แต่จริงๆแล้วผมพยายามจะให้อาหาร <coughs> ลูกปลานะครับ เพื่อให้ ปลาน่ะ ขี้มาให้หอยได้กินนะครับ ยิ่งให้เยอะก็ยิ่งขี้เยอะนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเราตัดปัญหา เรื่องอาหารหอยไปได้เลยนะครับ หอยก็ ออกลูกได้ดี ออกลูกได้ดีแล้วก็ มีขี้หอยให้กินนะครับ ยิ่งปลากินเยอะปลากินถี่ๆนะครับปลายิ่งขี้บ่อยๆนะครับ ลูกหอยก็จะได้มี อาหาร กิน นะครับ ผมคิดแบบนี้ลองทำแบบนี้ดู อัตราการรอดแล้วก็โอเคอยู่ครับนี่คือน้องหอยของเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์จะส่งให้ ฟาร์มหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โอ้บางตัวนี่อ้วนตุ้ยเลยปลานิลนะครับ ทำอย่างนี้จะทำให้ ปลาที่เราจะไปปล่อยที่หนองอ่ะ ขุนใหญ่ขึ้นแล้วก็อัตราการรอดก็เยอะขึ้นนะครับ ผมก็ว่า work ดีอยู่นะ ปลาก็เริ่มเข้าสนิทกับคนแล้วไม่ค่อยกลัวละ แรกๆนี่อาจจะไม่คุ้นกับคน แต่เดี๋ยวนี้เริ่มคุ้นกับ เราแล้วนะครับ ให้อาหาร ยิ่งกินเยอะ ก็ยิ่ง โตไวคิดง่ายๆแค่นี้เองครับ ยิ่งกินเยอะขี้เยอะ ก็ ลูกหอยก็ได้อาหารเยอะ ไม่ยากครับทำเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับมีออกซิเจนให้หน่อยแล้วก็ เดี๋ยวเราก็หา EM มาใส่สักหน่อยนะครับ แค่นั้นเอง ก็ ผมรู้สึกว่ารอดนะไม่ได้ให้อาหารหอยมานานแล้ว แล้วก็ลูกหอยก็เกิดปกติ แล้วก็พวกจอกพวกแหนพวกเนี้ย รากของเขาจะแตกใหม่จะสีขาวเห็นไหมฮะสีขาว ตัวเนี้ย ลูกหอยก็กินได้แม่หอยก็กินได้นะครับ ครับหอย นะครับ ก็ทดลองเลี้ยงแบบนี้ดูก็ได้ผลนะครับ แล้วก็ยังมีบ่อใหญ่บ่อดินอีกด้วยนะครับ ที่เราจะ เอาไป ปล่อยเพิ่ม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่อง Facebook และ YouTube ด้วยนะครับขอบคุณครับ